ถูกแฟนเก่าแฉแท้จริงมีโลก 2 ใบ ชีวิตครูเต้ย อภิวัฒน์ สังคมไม่ยอมรับ ปกปิดครอบครัวมานานหลายปี นักร้องหนุ่มลูกทุ่งอินดี้ ครูเต้ย อภิวัฒน์ ควงขนม ศศิกานต์ และน้องตั้งใจ ลูกสาววัย 1 ขวบ 4 เดือน มาเปิดใจครั้งแรก หลังปกปิดเรื่องการแต่งงานและมีลูก พร้อมเล่าเส้นทางความรัก จนมาถึงประเด็นดราม่าคบซ้อน โดนว่าเละจนหลอนโซเชียล พอขนมตกลงคบเป็นแฟนมีดราม่าเลย ครูเต้ยได้เผยว่า ช่วงหนึ่งมีคนลงรูป ตอนนั้นเรามีกระแสใหม่ๆ หลายคนที่ชื่นชอบเราก็คงไม่อยากให้มีแฟน พอเจอรูปหลุดผมกับน้อง มีบางกลุ่มที่ไม่โอเค ไปขุดมาว่าเราเคยมีแฟน คบซ้อนหรือเปล่า เลยกลายเป็นดราม่า ดราม่าหนักขนาดไหน ครูเต้ยได้บอกว่า หนักมากครับ เพราะมันเป็นช่วงโควิดรอบแรก คนกำลังอยู่บ้านทุกคนเล่นโซเชียล ทุกคนว่าผม มันเยอะ แรงทุกอย่าง ดังแล้วลืมคนเก่า สุดท้ายผ่านมาได้ยังไง ครูเต้ยเล่าว่า ระยะเวลาครับ ตรงนั้นหนักพีคสุดแล้ว เราก็เงียบไม่ตอบโต้ ให้กระแสมันหายไปเอง ก็จะมีเรื่องคนอื่นมาให้ดราม่าต่อ เราก็ปล่อยผ่านไป ทำให้กลัวโซเชียลไปเลย ครูเต้ยได้ตอบว่าไม่ได้ลงอะไรที่คู่กันมานานแล้วครับ 2 ปี แม้กระทั่งแต่งงาน ท้องก็ไม่ได้ลงเลย ผมก็ลงแค่งานอย่างเดียว แต่ทุกวันนี้เปิดแล้ว ตอนนั้นหลอนครับ บางครั้งไปงาน ถ้าคนเห็นเราอยู่ด้วยกันก็เริ่มคิดแล้ว จะเอาไปโพสต์อะไรอีกหรือเปล่า มันมีบางกลุ่มที่เขายังแอนตี้อยู่ ที่ทำให้เรารู้สึกช่างมันคือลูก ไม่อยากมีลูกอีกเพราะอะไร ครูเต้ยได้ตอบว่า รักคนเดียว หยุดแล้วไม่มีแล้ว